หมกอยู่ในแรปเหมือนกับเด็กสเตอร์กูสร้างงานเพลงด้วยสมอง และนี่คือซันนี่โปรหนึ่งสิ่งประดิษฐ์สุดสยอง เพราะพวกกูคัดแต่หัวกะทิ VUDT ลูมีนาติพ่นควันสีขาวเพื่อเรียกสติความคิดกูพุ่งทะลุมิติหมกอยู่ในแรปเหมือนกับเด็กสเตอร์กูสร้างงานเพลงด้วยสมอง และนี่คือซันนี่โฟลหนึ่งสิ่งประดิษฐ์สุดสยอง เพราะพวกกูคัดแต่หัวกะทิ VUDT ลูมีนาติพ่นควันสีขาวเพื่อเรียกสติความคิดกูพุ่งทะลุมิติ Everybody know ซันนี่โบนร่ายมนต์ดำมันก็ Magic show Everybody know ซันนี่โบนกูยัง work hard ในสตูดิโอ Everybody say wow ในเวลากู flow กอดคอ UDT เดินมาพันกิโลกูบ้าพลังมันก็ทอร์นาโดปากข้าพลังแล้วกูพร้อมกับโจ Everybody know ซันนี่โบนร่ายมนต์ดำมันก็ Magic show Everybody know ซันนี่โบนกูยัง work hard ในสตูดิโอ Everybody say wow ในเวลากู flow กอดคอ UDT เดินมาพันกิโลกูบ้าพลังมันก็ทอร์นาโดปากข้าพลังแล้วกูพร้อมกับโจรอ่ะกูสร้างทุกงานด้วยปัญญาและปากกา สูตรแรปกูหนาเป็นตำรา ตาดูหูฟังแล้วมึงก็พิจารณา ความคิดกูไม่ธรรมดา แค่คิดจะสร้างสิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีมาลองผิดถูกมานานตอนนี้ก็คงได้เวลา ใครก็บอกว่า TS แม่งโคตรแสบ กูใช้งานของตัวเองเป็นต้นแบบ ใช้สตูดิโอ UDT เป็นห้องแลบใช้สมองที่โคตรจะเพี้ยนคิดไอเดีย108ตากูลอยไปไกลพร้อมกับความคิดเพื่อฮิปฮอปกูให้ได้ทั้งชีวิตปล่อยให้ใจพาไปเหมือนกับเข็มทิศคนข้างบ้านเขามองกูเป็นเด็กติด Ayo motherfucker I'm black เกือบ4 ปีที่ทำเพลงมาแจก มึงก็รู้ว่ากูนะลูกยักษ์แสกปล่อยเพลงออกมาทีไรมึงงงเป็นไก่ตาแตก เครื่องประดับกูคือประสบการณ์ ตามฝันไปจนตายคือจบงาน อยู่บนดาวอังคารเพื่อกบดานให้ไอสัตว์กูเมาหนักจนเกือบจะตกยาน มีแค่กูกับเรื่องฝันบ้าๆจะทดสอบให้ดูว่า TS แม่งซ่า ฝันของมึงมึงต้องเป็นผู้ล่าที่ไม่ลงมือทำเพราะว่ามึงไม่กล้า Smoke the weed กันแม่งทุกวัน วิจัยและเหมือนวิจัยพันธุกรรม คนที่ฟังก็เป็นเหมือนกับพลังให้กูก้าวต่อไปและกูก็หมกอยู่ในแรปเหมือนกับเด็กสเตอร์กูสร้างงานเพลงด้วยสมอง และนี่คือซันนี่โฟลหนึ่งสิ่งประดิษฐ์สุดสยอง เพราะพวกกูคัดแต่หัวกะทิ VUDT ลูมีนาติพ่นควันสีขาวเพื่อเรียกสติความคิดกูพุ่งทะลุมิติ Everybody know ซันนี่โบนร่ายมนต์ดำมันก็ Magic show Everybody know ซันนี่โบนกูยัง work hard ในสตูดิโอ Everybody say wow ในเวลากู flow กอดคอ UDT เดินมาพันกิโลกูบ้าพลังมันก็ทอร์นาโดปากข้าพลังแล้วกูพร้อมกับโจ Everybody know ซันนี่โบนร่ายมนต์ดำมันก็ Magic show Everybody know ซันนี่โบนกูยัง work hard ในสตูดิโอ Everybody say wow ในเวลากู flow กอดคอ UDT เดินมาพันกิโลกูบ้าพลังมันก็ทอร์นาโดปากข้าพลังแล้วกูพร้อมกับโจร
เป็นไงล่ะไอ้สัตว์